สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยเรากำลังจะมาทำความสะอาดกุฏิกันนะครับผมซึ่งอยู่ท่ามกลางกลางป่าเลยนะครับผมนี่ กุฏินี้เนี่ยจะมีพระนะครับ จะมาจำพรรษาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลยมาทำความสะอาดกันนะครับเรามาด้วยกันทั้งหมดสามท่านนะครับผมนี่ ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามฟันทำความสะอาดตรงนี้นะครับผม ก่อนน้องเขาก็ขึ้นไปกวาด อยู่ข้างบนนู่นเลย นี่ครับ อ่าเราก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะในความทำความสะอาดครั้งนี้เพราะ เราต้องฟันนี่นะครับหญ้าตรงนี้อีกเยอะเลย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้รอดรอดรอดลงมาลงมาเฮ้ยใช่เหรอมามามาทุกคนครับตอนนี้เนี่ย น้องว่านะครับเจอเห็ดนะครับเห็ดอะไรเห็ดอะไร เฮ้ยเห็ดโคนโอ้โห อุ้ยดอกใหญ่นี่
ระวังเดินเหยียบนะพี่
เออเออเออ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่นี่นี่ตุ่มๆอยู่เลย นี่นี่นี่โอ้โห คนดอกเบลเลอร์เลย นี่นี่ ก็ไปดูตรงนู้นนะครับดู ที่น้องว่าขุดนะ ไหนไหนโอ้โห เออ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  นี่นี่ นู่นอีกนู่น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 ตรงนู้นตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่
อืม
ยังขึ้นไม่หมด
ข้างบนนู่นอีกว้าวนู่นนู่นคนที่เต็มเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย
นั้นดอกดอกเล็กมัน
เจอ เออ
ผสมกัน
เหมือนมันอยู่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่คุยใช่ไหมตรงเนี้ยอยู่ที่ไก่คุยนะครับ โอ้นี่ นี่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 ทุกคนดูดิ โอ้อันนี้หัวหลุดนะ นี่ ดอกใหญ่นะครับนี่ดอกใหญ่เลย โอ้
เธอทำเหงื่อเออถ่ายรูปแบบ ต้องแหวกดูด้วย
หัวมันหลุดนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ดูดูดูขาวดิ โอ้ยังใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้โหยังใหญ่
ดอกนี้สวย
โอ้โหดอกนี้สวยสวยจริง นี่ดอกยังใหญ่เลยดอกนี้ดู วางไว้ตรงนี้ก็วางกองไว้เดี๋ยวเราไปดูจุดมาต่อ โอ้ดูขาโคตรยาว นี่ สวย บันทึกนะ กองไว้
นั่นดอกหนึ่งอีก
เออเจอแล้ว นี่ เฮ้ยนี่นี่นี่ ล้อล้อไอ้ล้อไอ้ว้าวว้าวว้าวนี่นี่นี่
หืม
นี่นี่
เอ้ย
นี่นี่เออ เจอเห็ดละเฮ้ยไปดู นี่ครับอันนี้ ประมาณห้าหกดอกนะนี่
อันนี้อันนี้เก็บไว้นี่ก่อน
เออเก็บไว้เนี่ย
ไปดูนู่นเลย
ไปดูนู้นก่อนไป นี่ เฮ้ยเนี่ยดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งนี่นี่นี่ นี่นี่เจอปะ นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งนี่ นี่ดอกอีกดอกหนึ่งนะ ไปดูข้างหน้าหน่อย โอ้ หนาม
ตรงนี้น่าจะหมูนะครับ
โอ้ หนาม
จังหวะนี้หนามก็ไม่สนแล้วครับ
หนามก็ไม่สนนะ เจอปะ ดูดิไปไปไปทุกคนไปดูพร้อมกันเลยครับ น้องเขาเจออีกแล้ว ไหนเจอปะ ไหน
เยอะอ่ะข้างหน้านี่
โอ้เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ใต้ดินเหรอ โอ้ย นี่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 
เฮ้ยมันบานใต้ดินเลย
เออมันบานใต้ดินเลยนะ คือดินมันแข็งนะมันบานขึ้นไม่ได้นะดูดิ ดูนี่นี่ โอ้ นี่เราอ้าไว้ก่อน เดี๋ยวเราตะเวนหากันก่อนนะแล้วก็เราจะขุดทีเดียวเลยนะ
อันนี้
ฮะ เจอป่ะ อ๋อนู่นนู่น นู่นอีกครับผมนี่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  คือมันขึ้นไม่ค่อยห่างกันนะแต่แบบ มันค่อนข้างที่จะ รกหน่อยนะแล้วก็พวกใบไม้เนี่ยมันทับถมกันเนี่ย มาทำให้เราหายาก นี่
ดูดูนี่ด้วยนะ
โหอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะครับนี่ อยู่ใต้ดิน คนนี้ นี่ครับผม โอ้เราเจอไว้หลายที่นี่เดี๋ยวเรา ต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะทุกคนเดี๋ยวหาไม่เจอฮะ นายนายนายไปไป ข้างล่างอีกแล้วนะครับเจออีกแล้วไปดูข้างล่างกัน ไหน โอ้อันนี้คือเรามาทำบุญกันนะครับแต่บุญแบบ
ออกหน่อยไวเกิน
มาทันทัน ทันตาเลยนะทุกคน
ดอกเดียว
นี่ ดอกเดียวเหรอ นี่ครับทุกคนอยู่ตรงนู้นเลย เดี๋ยวมาร์กไว้เดี๋ยวจะได้หา คือเรามานี่ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยนะครับชุดอะไรก็ไม่ได้พร้อมเลย คิดว่าแค่มาทำความสะอาดนะ ลองเดินหารอบๆแป๊บหนึ่ง ดันเจอ
ทีนี้หลวงพ่อได้กินเห็ดนะครับ
<laughs> เออ เจออีกแล้วเหรอ ไหน โอ้เจออีกแล้วครับผมไหนนะโอ้โหเออ สวยสวยสวย มันเป็นเห็ดกระจายแล้วทุกคนมันจะขึ้นทีหนึ่งอ่ะไม่ค่อยเยอะหรอก แต่แต่ละดอกเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนี่ โอ้ นี่ครับ อันนี้มีสี่ดอกนะ โอ้เราเจอหลายที่แล้วไม่รู้จะจำถูกเปล่านะแต่เราก็ต้องทำมาร์กสัญลักษณ์ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะขุดทีเดียวเราหาก่อนนะ นี่ ไปเดี๋ยว ไปดูต่อนะครับผม นี่เจออีกแล้วครับอยู่ข้างบนอีกดอกหนึ่ง นี่ครับทุกคนก็ยังไงผมเนี่ยต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะผมเนี่ยไม่ได้ เตรียมใจมานะครับเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปนะแต่ดันฟุกเจอเห็นนะครับทุกคน ดูดิ ดอกหนึ่งนะเดี๋ยวคุณเลย นี่ โอ้สวยๆนี่ครับไป ลุยกันต่อ ขายังยาว อ่ะคือผมเนี่ยจะขุดเลยนะครับแล้วก็ให้น้องเขาเนี่ย เดินตามหานะครับเพราะเราจะกลัวจะจำที่ไม่ได้ เพราะเราเจอไว้หลายจุดมาก ยังไม่ได้ขุดเลยดูดิขายังยาวเลยนะ ดูดิ ดอกนี้ใหญ่ครับดอกนี้ดู ยังสวย โชว์หน่อย นี่โอ้โหยังสวยครับ ไปเราไปเก็บตอนที่เราเจอกันดีกว่า นี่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 โอ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ นี่นี่นี่เอาถอดเลย ถอดเลยถอดเลย นี่ อ่า ขึ้นมันขึ้นนี่มันถอดง่ายนะ ถอดเอาเลยครับทุกคนไม่ต้องขุดละถอดเลยนี่ อ่าลุยต่อว่าได้ได้เยอะเปล่า ไหนดูดิ ห้าดอกนี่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 ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่นี่นี่ นี่นี่ ดอกใหญ่อ่ะถอดเลย อ้าวโหขายังสวยนะ ไหน นี่ครับไม่มีถุงนะครับ ใส่เสื้อเอาเลย ไป เจออีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ นี่ครับทั้งหมดที่เราหาได้นะครับทุกคน โอ้โหได้เยอะมากนี่ ก็แต่ละคนเนี่ยไม่มีกระจิตกระจายที่จะทำความสะอาดแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งอยากจะหาแต่เห็ดนะดูแต่ละคนเนี่ยโอ้ เหนื่อยนี่ เดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกเราก็จะทำความสะอาดให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับนี่กุดอันนี้นะเราจะทำความสะอาดเรียบร้อยก็ค่อยหาเห็ดกันต่อนะ นี่ครับโอ้โหแบบยังใหญ่เลยนะก็ดอกสวยๆด้วย โอเคครับไปเดี๋ยวทำความสะอาดกันก่อนแล้วก็ ลุยกันต่อนะครับผม เฮ้ยเห็ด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 รอดรอดรอดเห็ดเห็ดเห็ด นี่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  เฮ้ย <laughs> เจออีกแล้ว นี่โอ้โหขึ้นแบบโคตรใกล้เลยนะ ดูดูดอกแบบแบบนี้ดิ เลย เออเจออีกแล้วครับ ดอกยังสวยครับ
หมดยัง
เจออีกแล้วนะครับระหว่างที่เราทำความสะอาดยังไม่ค่อยเสร็จนะแต่เราก็จะมุ่งที่จะหาเห็ดอย่างเดียวนะทุกคนนี้เดินแป๊บเดียวนะเจออีกแล้วสองดอก ดึงเอาเลย ดึงได้ปะ อืม
ดึงได้แต่ได้ตีนไม่ได้ตีน
อ่า อ่า ลำบากนะ โอเคไปกันต่อ นี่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 รอดรอดรอดมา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 นี่ เจออีกแล้วครับผมนี่ โอ้นี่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  โหตอนนี้เนี่ยได้ยินเสียงนะครับผม เครื่องบินต่ำนะครับแข่งกันน่าดูเลย นี่ นี่นะครับผมตรงนี้สี่ดอกนะอ่ะจัดเลย
มันแข่งกันละ
จุดนี้เนี่ยเรา มาใกล้ๆกุดนะครับกุดก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนนี่ คือจุดที่เราหาเนี่ยเป็นบริเวณวัดนะครับผมนี่เรามาทำความสะอาดนะ เราก็เลยมาหาเห็ดด้วยเลย ถอนเอาก็ได้ถ้าไม่ได้ถอนเอาเลย เออถอนเอาเลยเออไปกันต่อ ใช่ป่ะใช่ป่ะเจอป่ะ เจอป่ะโอเค นี่ครับเจออีกแล้ว โอ้หนามเกี่ยว นี่โอ้ เน่าแล้วด้วยเนี่ยดูดิ ส่วนมันเน่าแล้วนะ อืมเอา เฉพาะอันที่กินได้ไป ไปไปกันต่อครับผม อ่ะนี่อีกดอกหนึ่ง ดึงเอาเลยนี่ อ่ะ ใส่ลงอ่ะ ไป โอ้ทุกคน โดนแตนต่อยนะดูดิ จุดแดงสองจุดเลยนะ แล้วก็ตรงน่องผมตรงนี้อีก อ๋อหลายตัวเลย โอ้ปวด เนี่ยเวลาเราเข้าป่านะทุกคน ช่วงหาเห็ดเนี่ยแบบเนี้ยทุกรอบนะผมเนี่ยโดนทุกรอบเลย ร้อนมาก โอเคไป ลุยกันต่ออย่าไปกลัวครับแค่นี้ โอ้หามาอย่างเนิ่นนานนะครับทุกคนเพิ่งมาเจอนี่ครับไอ้ตรงนี้เป็นรอยคุ้ยของไก่ป่าเนี่ย
ใช่ครับ
นี่
ดอกเป็นไง
สองดอก นี่นี่ดอกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ถอนเอาเลย โอเคไปกันต่อครับ หลังจากที่ไปหาเห็ดรอบสองกลับมานะครับผมนี่ รอบสองเนี่ยเราได้เกือบสิบดอกเองนะทุกคนอาจจะได้น้อยมากคือเดินเต็มไปหมด ทั่วป่าเลยนะ มันนี่วันนี้ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับคิดว่าประมาณสองกิโลนะครับซึ่งไปหาครั้งนี้เนี่ยบาดแผลเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ย ไม่ใส่เสื้อแขนยาวก็จะมีแต่บาดแผลแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับโดนแตนต่อยนะ บวมแล้วนะครับผมนี่ตัว นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผลงานในเห็ดวันนี้ พอได้ต้มนะครับผมซึ่งเราเนี่ยมาทำความสะอาดวัดนะครับก็ได้เห็ดไปกินด้วยนี่คือโชคดีมากเลย
พี่
ฮะ
พี่ยังบอกว่าพอได้เป่าช้อนครับ
อ๋อโอเค หลังจากนี้เนี่ยพวกเราก็จะ ทำความสะอาดกันแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับในบรรยากาศ วัดป่าแห่งนี้นะครับผมบ๊ายบายครับเอา น้องว้าบ๊ายบายหน่อยดิ
สวัสดีครับ
<laughs> เอา รอด บ๊ายบายเอ๊ะ